สวัสดีครับพบกับข้างทางนะครับผม คลิปนี้ก็ พอดีผมไปเห็นของปลอมนะครับผม ผมเลยเอามาเล่าสู่กันฟังนะครับผม หัวเลสมีของปลอมแล้วนะครับผม อันดับแรกขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมกดติดตามน้องด้วยเนาะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องนะครับผมเนาะและน้องกราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะครับ ผมที่กดติดตามที่รับรับชมรับฟังผมเนาะครับผม แล้วก็ซื้อขายกับผมนะครับผมเนาะผมกราบขอบพระคุณเนาะที่อุดหนุนผมด้วยเนาะครับผมสปอนเซอร์ทุกๆท่านนะครับทุกคน แล้วก็พี่เก๋พี่นุด้วยเนาะครับผม อันนี้เอากลับหัวตัวนี้ อันนี้ผมจะมาของผมไม่มีนะผมไม่มีเนื้อไอ้ลงยาแบบนี้เนาะแต่ว่าผมว่าแม่พิมพ์อาจจะตัวเดียวกันเนาะครับผม ผมจะมา ให้ดูเนาะให้ดูว่า ของแท้เป็นไงแต่ว่าตำหนิอะไรนี่ผมก็อาจจะไม่ขาดเท่าไหร่เนาะแต่ว่าเพื่อเป็นแนวทางเป็น มาบอกพี่ๆเนาะว่ามีของปลอมให้ระวังกันเนาะครับผมสำหรับใครที่ติดตามผมเนาะครับผมเนาะ มาเรามาดูกันเลย นี่ครับ อันนี้เดทอันนี้ก็ดูต่างกันเนาะนี่ครับโฟกัสบนเอาซูมได้ช่ำนี้ตัวนี้ นี่ครับดูขนาดดูขอบข้างล่างนะครับ ดูขอบข้างล่างขอบตัดข้างล่างเนาะนี่ครับ อันในรูปนี้ อันนี้โทรศัพท์ผมลืมบอกไอ้นู่นในโทรศัพท์ เป็นของปลอมนะครับ เป็นของปลอมของปลอม ผมมั่นใจว่าเป็นของปลอม แต่ว่าเขามาถามในกลุ่มเนาะเขาไม่รู้ แต่ว่าผมผมก็ไม่กล้าตอบเขาเนาะครับผมเผื่อมีการผิดพลาดการสร้างเนาะครับ การผลิตการอะไรนี่ครับ นี่ให้ดูผมให้ดู เดี๋ยวผมซูมก่อน นี่ครับ อันนี้ของแท้เนาะของแท้ไม่คมชัดนี่ บาดมือได้ครับผมขอบ <laughs> ขอบตัดนี่ครับ อันนี้เนื้อทองแดงดูผิวนะครับ ดูผิวดู ดูผิวไอ้มันจะตึงๆเนาะครับผม นี่ครับ ผิวมันจะตึงๆเนาะเสือนี่เห็นไหมดูขาเสือ ขาเสือนี่มันจะ นี่ครับ ดูขาเสือมันจะเป็นแบบเป็นเสือครับผมเนาะเป็นอวบๆอันนั้นนะครับผมแต่อันนี้ดูครับ นี่ นี่ครับเนาะแต่ลงยาก็ลงไม่สวยเห็นไหมลงแบบ ดูขาเสือขาเล็กๆครับผมเห็นไหมขารีบๆเห็นไหมตัวเสือก็ยังเป็นเห็นไหมขนาดตัวเสือครับผม ตัวเสือก็ยังเป็นนี่เห็นไหมครับผม แล้วก็ฝั่งนี้ เสือฝั่งนี้จะเป็นเสือโซ่ขาดอันนี้ อันนี้จะโซ่ โซ่ โซ่ไม่ขาด นี่ครับรายละเอียดคือรายละเอียดไม่สวยทำแค่นี้ก็ อันนี้แล้วครับเนาะ รายละเอียดมันดูไม่ดีดูขอบตัดรอยขอบตัดเห็นไหมรอยฟันไอเขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่า เวลาตัดทำฟันตัดเนาะอันนี้จะคมกริบเลย นะครับนี่จะเรียบ นะครับนี่เรามาดูด้านหลัง ด้านหลังนี่ยิ่งชัดเลยครับนี่ครับเห็นไหม ดูเนื้อดูผิวมันไม่ตึงนะครับนี่มีตอกโค้ดตอกนี่น้ำเลิกนะครับผม <laughs> นี่ครับดูขอบการตัดเห็นไหม เห็นไหมดูอันนี้ดูอันนี้เห็นไหม อันนี้ไม่มีขรุขระครับผม อันนี้ น้องๆเดี๋ยวนะ อันนี้ นี่ครับเห็นไหมเป็นเส้นเป็นเส้นเห็นไหมครับอันนี้นี่จะผิวแบบ จะผิวเห็นไหมดูผิวเห็นไหมเป็นขรุขระเป็นตามดเป็นเขาเรียกว่าอะไร เป็นมันไม่เรียบไม่เนียนมันไม่ตึงครับผมเนาะถ้าภาษาพระเนาะครับผมเนาะ นี่ครับเห็นดูดูแค่นี้ก็รู้เรื่องครับผมเนาะ นี่ครับดูนี่การ ปั๊มกันอันนี้เห็นไหม เขาไม่มีตามดนะครับ ถึงมีผมก็ว่าดูเนื้อคนละแบบเนาะนี่ครับมันจะเรียบจะเนียน นี่ครับเห็นไหม มันเป็นเสี้ยนมันเป็นอะไรเขาเรียกว่าอะไรเส้นเป็นเส้นเป็นเส้นสายฝนเนาะ นี่ครับเห็นไหมเห็นไหมนี่ครับเนาะ ของแท้เห็นไหมตัวยัน คมชัด นี่ครับเนาะ นี่ครับ เห็นไหมอันนี้ของแท้ อันนี้เนื้อคนละเนื้อครับยังไงผมก็ว่าใกล้ๆเคียงกันนะครับ อันนี้ไม่ต้องซูมเนาะ <laughs> อันนี้ครับดูครับนี่เห็นไหม เห็นไหมครับ เนี่ย โฟกัสให้บอ ครับดูคนละแบบมันแบบเนื้อแบบ เนี่ยขนาดขอบตัดเห็นไหมแต่โค้ดโค้ดมันไม่เหมือนตอกเห็นไหมโค้ดโค้ดตอกกับโค้ดไม่ตอกมันดูต่างกันนะครับโค้ดตอก โค้ดตอกดูธรรมชาติการธรรมชาติการตอกเนาะ แต่ว่าอันนี้โค้ดมันแบบ พิมพ์มันปั๊มมา ปั๊มสำเร็จอะ <laughs> เนาะนี่นี่เห็นไหมเห็นพื้นเห็นไหมตามดขูขะเต็มเลยผิวดวงจันทร์เลยครับเนาะ เนาะ นี่ครับเห็นไหมแต่หมายเลขก็ยังไม่มีเห็นไหมหมายเลขก็ไม่มี จบเลยครับนี่ของปลอมนะครับผมผมมั่นใจกล้าการันตีเลยว่าอันนี้ของปลอมในรูปเนี่ยครับเนาะแต่นี่ อันนี้แท้ครับผมนี่มีเลขมีหมายโค้ดเนาะมีโค้ด นะครับผม หลวงพ่อไฉนผมก็พอดูได้ครับผมพอดูได้เนาะแต่ว่าพระอันอื่นผมไม่เคยเห็นองค์จริงเนาะผมก็เลยอาจจะไม่ขาดเนาะครับสำหรับใครสนใจที่ติดต่อผมเนาะทางด้านนี้เลยครับนี่เนาะอันนี้หมายเลขบัญชีน้องนะครับผม เนาะ เนาะ อันนี้ โอ้ลืมเดี๋ยวไม่เว้ายังต่อเนาะ <laughs> เขาส่งอันนี้มาเนาะ <laughs> น้องได้ราคา น้องได้ราคาถูกมาเนาะ อันนี้เลทนี่สองอันนี้อันใหม่ ก็มาผมลงคลิป ผมจะลงผมก็ลงคลิปไปแล้วเนาะ ก็ถ้าใครสนใจก็ทักมาครับผมเนาะ ก็ ลดได้ก็ลดได้นิดหน่อยเนาะครับผมเพราะว่าผมได้มาถูกครับผมนี่สองอันนี้สองอันนี้แต่อันนี้ผมได้มาแพงเนาะผมก็ปล่อยราคาเดิมเนาะครับผมอันนี้ แต่อันนี้ผมได้มาถูกนี่อันนี้ไม่แกะซีลนะนี่นี่ผมไม่แกะเลยนี่ครับแถมมีจีวรให้ด้วย มาเดิมๆเลยครับผมเนาะ กราบขอบพระคุณครับเนาะถ้าดูนานๆมันจะเบื่อกันเนาะเดี๋ยวผมหาอะไรใหม่ๆมาให้ดูเนาะครับกราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านครับผม